เรียนท่านดร.พงศักดิ์ ตั้งวานิชพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กับผมนายวรเวช ดิเรกศรีหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ในนามของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น วิทยากรชุดครูฝึกและผู้เข้ารับการอบรมตลอดทั้งผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านขอขอบคุณท่านดร.พงศักดิ์ ตั้งวานิชพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปี 2558 รุ่นที่ 1 ในวันนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้โปรด เปิดการฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาประจำปี 2558 และกรุณาให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นะครับก็อยากบอกลูกว่าวันนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเรา ร่วมกับนะครับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเขต1เขต2เขต3เขต4เขต5นะครับในการจัดอบรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเราก็ได้ทุ่มงบประมาณ ลงมาทุกๆปี นะครับเพราะว่าเป็นห่วงเป็นใยใน ลูกๆเยาวชนทั้งหลายแหล่ ที่มาวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาวันนี้นะครับมาก็เพื่อต้องการจะให้ลูกๆทุกคนนั้นได้ มีจิตสำนึกที่ดีได้มีความรู้ในการที่จะป้องกันไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาในวงจรชีวิตของเรา นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ลูกๆทุกคนได้ตั้งใจว่า เพื่อนๆหลายคนของเราอยากมาแต่ไม่ได้มาถือว่าพวกเราโชคดี นะครับ4วัน3คืนที่เราอยู่ที่นี่ นะครับก็จะมีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมาปลุกจิตสำนึกของเราให้พวกเราได้มีความรู้ว่ายาเสพติดนั้นมันเป็นยังไงโทษของมันเป็นยังไงไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือทดลองการนี้ก็ขอเปิดโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาและในโรงเรียนในรุ่นที่1ในวันนี้ครับสวัสดีครับ